เปิดอีกมุมค่ะวินาทีไอซ์รักชนกปะทะเดือดถูกคนชลบุรีผลักอกระหว่างหาเสียง
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงพี่ไม่ทำอะไรหรอกเขาเก่งเขาเก่งโอ้ยเขาเก่งพี่ไม่ต้องไปกันเขาหรอกไม่มีใครทำอะไรเขา
ไม่มีไม่มีใครทำไม่มี
ไม่มีใครทำอะไรได้ โอ้โห พี่ทำอะไรอยากมีแสงเหรอหรืออะไรหรืออะไร ทหารทหารรู้ยังทำอะไรรู้ยังเขาบอกเขารู้แล้ว ให้กำลังใจพี่เองให้กำลังใจตัวเองก่อนให้กำลังใจตัวเองก่อน
ไม่ไม่ไม่มันมันต้องต้องการต้องต้องต้องขยับ
เบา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 ลงค่ะลงลงลงใครเขาไม่ทำอะไรให้ตรวจสอบจังเลยเป็นอัยการค่ะอัยการสูงสุด ตรวจสอบโอ๊ยตรวจสอบตัวเองก่อนนะ โอ๊ยไม่ต้องการจะกันทำอะไรไม่ทำอะไรเขาไม่ได้ ใครจะทำอะไรเขาได้
เป็นสสที่เปิดเก่งทุกเรื่องแต่ไม่เคยปิดได้สักคดีเดียวเลย
เปิดประเด็นทีละอย่างขอตอบทีละอย่าง
คุณพี่เชื่อไหมคะว่าในชลบุรีไม่มีคอร์รัปชัน
ฟังเขาพูดบ้างมาพูดแทรกทำไมมั่นใจสีส้มเลิศไม่มีคอร์รัปชัน
ฟังเสียงประชาชนนะคะ
การเมืองเริ่มระอุเพิ่มโดยเฉพาะอารมณ์กองเชียร์ค่ะมีถึงขั้นผลักอกนางสาวรัชนกศรีนอกสสกรุงเทพมหานครพรรคประชาชนที่นำทีมลงพื้นที่หาเสียงเลือกตั้งที่จังหวัดชลบุรีเป็นจังหวะที่ชาวบ้านคนหนึ่งค่ะตรงปรีเข้ามาผลักอกไอซ์รักชนกระหว่างนำทีมช่วยผู้สมัครสสของพรรคหาเสียงบริเวณหน้าศาลาประชาคมเทศบาลนครบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี ซึ่งจริงๆค่ะสัญญาณขับไล่เธอก็ทราบล่วงหน้าจากเพจข่าวเมืองชลบุรีที่โพสต์ลักษณะให้ขับไล่อดีตสสคดีหนึ่งหนึ่งสองที่จะมาป่วนรองเฮงวันรับสมัครเลือกตั้งจากนั้นไอซ์รักชนกค่ะก็ได้ไล่โต้กลับและทำท่าทางทีเล่นทีจริงบอกกลัวแล้ว จนกระทั่งค่ะ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมไอซ์รักชนกก็มาให้กำลังใจผู้สมัครสสชลบุรีพรรคประชาชนทั้งสิบเขต โดยหลังจากจับเบอร์เสร็จค่ะก็ยังกล่าวทักทายกับนายสุชาติชมกลิ่นหรือว่ารองเฮงรองนายกรัฐมนตรีและผู้สมัครสสตัวเต็งจากพรรคภูมิใจไทยพร้อมกับพูดหยอกล้อแซวนายสุชาติว่าโชคดีโชคดีได้เบอร์หนึ่งและหากลงเขตหนึ่งแล้วแพ้ก็เลิกเล่นเลยนะ ก่อนจะถ่ายรูปรวมกันแล้วแยกย้ายออกจากอาคารไปพร้อมผู้สมัครสสของพรรคจนพบชาวบ้านกลุ่มหนึ่งที่มาดักรอและเกิดเหตุการณ์ผลักอกขึ้นจนเธอเนี่ยต้องใช้โทรโข่งเพื่ออธิบายลดความร้อนแรงของกองเชียร์ลงค่ะ จริงๆจังหวะไอซ์รักชนกปะทะคารมกับชาวบ้านนะคะก็ชี้แจงกันอยู่นานพอสมควรที่สำคัญค่ะชาวบ้านที่พูดกับเธอก็ไม่ใช่คนที่ผลักอกด้วยจากนั้นทั้งสองฝ่ายก็แยกย้ายโดยที่ไอซ์ค่ะก็ลงพื้นที่หาเสียงกับผู้สมัครสสของพรรคต่อไป
ไม่ต้อนรับคนล้มเจ้าค่ะ
ถ้าอยากด่ากันเดี๋ยวคุณพี่มามามาตั้งคิวใหม่เนาะโอเค รักหรือไม่รักไม่เป็นไรแต่ว่าเราอย่าใช้ความรุนแรงกันเลยนะคะ
ก็พี่จะถามว่าทำไมต้องแก้รัฐธรรมนูญเขาให้มาแก้ปัญหาปากท้องประชาชน
ถล่มคุณพี่โกรธมากแล้วคุณพี่รู้ไหมว่าตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ไม่มีข้าราชการสตงไม่มีระดับผู้บริหารแม้แต่คนเดียวที่ถูกลงโทษคุณพี่ทราบไหมคะ
เขาก็อยู่ในกระบวนการ
ทราบไหมคุณพี่ไม่คุณพี่ทราบไหมก่อน
อย่างนี้คุณพี่น่ะตามข่าวในเชิงลึกคุณพี่ไม่ได้ตามข่าวแค่หน้าสื่อแผ่นดินของพี่งบประมาณภาษีของพี่พี่ก็เสียดายเสียดายไม่ต่างกับคุณไอซ์แต่คุณไอซ์อ่ะ
โอเค ดังนั้น ให้ไอตอบก่อนนะคะพี่ โอเค
มักจะแสดงออกเรื่องความเสียดายคุณคุณไอซ์มักจะไปหยิบประเด็นความเสียหายในสังคมหยิบขึ้นมาพูดทั้งที่คุณไอซ์ไม่ได้มีแค่หน้าที่พูดคุณไอซ์มีหน้าที่เข้าไปตรวจสอบเข้าไปจกเข้าไปหยิบหลักฐานออกมาจกมาตีหยิบให้ได้คุณไอซ์มาด่าเรื่องตึกสกายไลน์แต่คุณไอซ์หาหลักฐานอะไรก็ไม่ได้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ ที่ไม่ใช่ค่ะคุณพี่ ที่คุณพี่พูดมาใช่เลยค่ะเป็นหน้าที่ของไอซ์แล้วไอซ์แล้วเมื่อกี้ไอซ์ขอตอบคำถามก่อนว่าคุณพี่ถามว่าทำไมต้องแก้รัฐธรรมนูญคุณพี่ตอบแล้วว่าตอนตึกสตงถล่มคุณพี่โกรธมากที่งบประมาณภาษีของคุณพี่เนี่ยถูกใช้ไปทำอะไรหนึ่งนาทีคุณพี่ผัดผัดกันพูดเนาะไม่งั้นถ้าไม่ฟังกันมันไม่รู้เรื่องดังนั้นเนี่ยดิฉันถามว่ามีใครสักคนหนึ่งหรือยังนะคะที่เป็นคณะกรรมการของสตงที่ถูกลงโทษปัจจุบันยังไม่เคยมีใครที่ถูกลงโทษเลยแต่ว่าเอกชนเนี่ยนะคะมีการถูกลงโทษไปแล้วแต่ไม่มีข้าราชการคนใดเลยที่ถูกลงโทษทั้งๆที่กระบวนการเนี่ยถ้าเป็นปุถุชนคนธรรมดาที่มีสติสัมปชัญญะครบถ้วนนะคะคุณพี่ตั้งสติคิดดูดีๆคุณพี่จะรู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยถ้าข้าราชการในสตงเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เลยยังไม่จบค่ะยังไม่จบดังนั้นนะคะถามว่าเราจะเอาผิดกับสตงได้อย่างไรดิฉันก็บอกว่ารัฐธรรมนูญมันไม่ได้เปิดเงื่อนไขอะไรเอาไว้ให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างเราๆอย่างคุณพี่อย่างคุณพี่ท่านนั้นที่โกรธสตงเนี่ยสามารถที่จะเอาผิดสตงได้สักคนดิฉันถามนะคะคุณพี่ที่ยืนอยู่ตรงนี้คุณพี่โกรธไหมคะวันที่สตงตึกถล่มคุณพี่โกรธไหม
โอเคหมดแล้วหนึ่งนาทีสรุปค่ะ
ทุกคนโกรธไหมวันที่สตงถล่ม
กอดค่ะกอด กอดค่ะ
ดิฉันอยากรู้ นะคะ
อ่ะหมดเวลาแล้ว
ดังนั้นถ้าโกรธนะคะแล้วเราอยากที่จะมีกลไกในการถอดถอนคณะกรรมการสตงเราต้องแก้รัฐธรรมนูญค่ะเราต้องแก้รัฐธรรมนูญเพื่อทำให้ประชาชนสามารถที่จะยื่นยื่นชื่อแล้วก็เอาผิดหรือถอดถอนสตงได้อีกอย่างหนึ่งนะคะทุกคนคะไม่ว่าท่านจะเชียร์พรรคประชาชนหรือไม่ดิฉันถามท่านเชื่อไหมว่าการเลือกตั้งทุกครั้งมันโปร่งใสท่านเชื่อไหม
อ่ะแล้วไงไปไหนเนี่ย
ท่านเชื่อไหมคะว่าการเลือกตั้งทุกครั้งมันโปร่งใสและใครเป็นคนจัดการเลือกตั้งคะ
ค่ะ
กกต.
กกต.เป็นคนจัดการเลือกตั้ง
น้องไอซ์ขอพี่หนึ่งนาทีน้องไอซ์ห้านาทีแล้ว
คุณพี่คะกกต.เป็นคนจัดการเลือกตั้งทุกครั้งมีการเลือกตั้งมีความทุจริตมีความ
น้องไอซ์ต้องซื่อสัตย์ค่ะ
ไม่โปร่งใสเกิดขึ้นเสมอ
น้องไอซ์ต้องซื่อสัตย์ค่ะต้องซื่อสัตย์แล้วเลยเวลาแล้วค่ะ
แต่ประชาชนคนธรรมดาสามารถที่จะทำอะไรกกต.ได้ไหมคะดิฉันถาม
อ่าโอเคค่ะ
เราไม่สามารถที่จะยื่นชื่อและถอดถอนกกต.ได้เลยทั้งๆที่กกต.เห็นอยู่ชัดๆว่าปล่อยให้มีการฮั้วสวปล่อยให้มีการทุจริตในการเลือกตั้งทุกๆครั้งแต่ประชาชนตัวเล็กๆอย่างพวกเราไม่สามารถที่จะทำอะไรกกต.ได้เลยปปช ทุกๆคนทราบนะคะว่าปปชเนี่ยเป็นองค์กรที่แทบจะเลือกปฏิบัติมากที่สุดก็ไม่สามารถที่จะมีใครทำอะไรปปชได้เช่นเดียวกันตอนนี้นะคะสวซึ่งทุกท่านทราบดีว่าสวตอนนี้กลายเป็นสีอะไรดิฉันไม่ได้ปรับปรามนะทุกคนคิดเอาเองทุกคนรู้ว่าสวตอนนี้นะคะเป็นคนที่เลือกเป็นคนที่เลือกองค์กรอิสระตอนนี้สวเลือกกกตเลือกปปชแล้วก็ในอนาคตจะเลือกศาลรัฐธรรมนูญจะเลือกสตงเลือกผู้ตรวจการแผ่นดินดิฉันถามนะคะถ้าเราอยากได้แผ่นดินที่เป็นธรรมถ้าเราอยากมีกลไกในการตรวจสอบองค์กรอิสระบ้างถ้าเราอยากมีกลไกในการตรวจสอบสตงกกตปปชบ้าง
พอแล้วค่ะเอง โอเครู้เรื่องอ่ะพี่พูดบ้าง
เราต้องทำยังไงคะคุณพี่
คุณพี่พูดบ้าง
ก็แก้รัฐธรรมนูญ
เราต้องแก้รัฐธรรมนูญค่ะ
ต้องแก้รัฐธรรมนูญ
ค่ะ อ่ะโอเคค่ะ
การแก้รัฐธรรมนูญ
เพราะว่าคุณถามไงเขาก็ตอบ
ไม่ได้การแก้รัฐธรรมนูญนะคะไม่ได้แก้เพื่อพรรคประชาชนแต่แก้เพื่อทำให้ความเป็นธรรมในประเทศนี้มันกลับคืนมาค่ะ
จบแล้วนะคะ แล้วนะคะน้องพูดนานมากทั้งหมด
ตะโกนค่ะ
ก็บอกให้สรุป
ที่น้องพูดอ่ะพี่เข้าใจน้องก็ต้องเข้าใจว่ากฎหมายประเทศไทยเนี่ยที่เราทุกคนมีเหมือนกันเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะคุณพี่
เราอยู่ภายใต้ข้อกล่าวหา
คุณพี่เชื่อไหมคะว่าประเทศนี้ไม่มีคอร์รัปชัน
โอ้ยน้องไอ้ถามน้องไอ้ตอบ
คุณพี่เชื่อไหมคะ
คะคำถามนี้
น้องไอ้ถามเสร็จฟังพี่ก่อนฟังพี่บ้าง
ไม่คุณพี่เชื่อไหมว่าประเทศนี้ไม่มีคอร์รัปชัน
เปิดประเดี๋ยวตอบขอตอบทีละอย่างขอตอบทีละอย่าง
คุณพี่เชื่อไหมคะว่าในชลบุรี
เมื่อกี้นะคะ
ไม่มีคอร์รัปชัน
ฟังเสียง
คุณพี่เชื่อไหม
ฟังเสียงประชาชนบ้าง
มั่นใจ
โอ้ก็เมื่อกี้เมื่อกี้คุณพี่ตะโกนใส่หูดิฉันก็เยอะเลยอะค่ะ
ฟังเสียงประชาชนนะคะดิฉันจะบอกนะที่คุณไอซ์บอกว่าการแก้รัฐธรรมนูญของคุณไอซ์เนี่ยมันจะแก้ปัญหาได้
ค่ะ อืม
everything จริงทุกอย่างในโลกนี้นะคะพี่จะบอกว่าคุณไอซ์ใจร้อนอันนี้เป็นสิ่งที่ยังไงพี่ก็ไม่เลือกพรรคส้มเพราะว่าหาแต่คนใจร้อนแล้วก็ด้อยประสบการณ์
ค่ะ อ่า
คือกฎหมายบ้านเรามันมีตั้งสามศาล
อ๋อคุณพี่ก็เลยสนับสนุนคุณสุชาติชมกลิ่นใช่ไหมคะ
รีบอ่ะรีบเลยนะมารยาทนิดนึง
โอเค รีบค่ะพี่รีบเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปหาเสียงต่อที่อื่น
มันมีศาลชั้นต้นมันมีศาลชั้นต้น
เกือบจะดีอยู่แล้วอ่ะยัง
มันมีศาล
โอเค
มันมีศาลฎีกาน้อง
ค่ะ
เอาพอแล้วล่ะ
ไอซ์เองเนี่ยน้องไอซ์เองเนี่ยนะคะก็รอดจากศาลชั้นต้น
โอเคเนาะโอเคแล้วล่ะ
ใช
พอ่ละต้อง
แล้วก็อยู่ศาลอุทธรณ์เดี๋ยวน้องไอซ์ก็ต้องโดนฎีกาเห็นไหมคะ
ใช่ค่ะคุณพี่
มันมีเวลาทุกคนนะคะมันมีสามขั้นตอนสตงก็เหมือนกัน
ใช่ ค่ะ
ก็มีเวลาของมัน
คุณพี่ก็อยากให้กระบวนการยุติธรรมเนี่ยดำเนินกับดิฉันตรงไปตรงมาอยากให้ดิฉันติดคุกไวๆถูกต้องไหมคะดิฉันก็เหมือนกันดิฉันก็อยากทำให้คนที่ผิดเนี่ยเข้ากระบวนการยุติธรรมอย่างตรงไปตรงมาเช่นเดียวกันไม่ใช่เลือกปฏิบัติแค่กับพรรคประชาชนค่ะพี่
คนไม่ผิดก็คือไม่ผิด
ค่ะ อ่าใช่ ก็สู้เสียงคุณพี่ไม่ไหวจริงๆค่ะ ก็คุณพี่แวนเวสใส่ดิฉันอย่างเงี้ยดิฉันกลัวค่ะขอโทษนะคะคุณพี่กลัวจริงๆคุณพี่อย่าด่าเลยจะร้องไห้แล้วเออ
พ่อหลวงรอเก้าพี่รัวด่าพ่อหลวงรอเก้า
กลัวค่ะคุณพี่อย่าด่าเลยค่ะพูดกันด้วยเหตุผลดีกว่าค่ะคุณพี่
พี่เนี่ยนะตั้งใจมาหาคุณไอซ์มากเลย
อ๋อค่ะ
บอกเลยนะว่า มันตอกย้ำมากเลยว่าคุณไอซ์เป็นคนที่ไร้ค่าไม่มีประโยชน์สมควรมากเลยที่พี่จะไม่เลือก
ขอบคุณค่ะคุณพี่
นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีมวลชนบางส่วนพยายามตะโกนถามไอซ์รักชนกว่ารู้หรือยังมีทหารไว้ทำไมโดยไอซ์รักชนกนะคะก็ระบุว่าการเดินมาหามวลชนพบมวลชนครั้งนี้เราไม่อยากแอบถ้าอยากเจอก็คือเรามาเจอพ่อแม่พี่น้องประชาชนถ้าเขาอยากเจอก็เจอถ้าเขาอยากตีก็ตีก็ไม่เป็นอะไรในประเด็นดังกล่าวค่ะไอซ์รักชนกก็ยังระบุว่าเราก็ทราบมาตั้งนานแล้วว่าทหารมีไว้ทำไมทหารมีไว้ปกป้องอธิปไตยของประเทศแต่ต่อไปเขาก็ไม่ได้ตั้งใจฟัง
เมื่อสักครู่นะคะที่ถามว่ามีทหารเอาไว้ทำไมนะคะดิฉันขอตอบอีกครั้งหนึ่งว่าเรายืนยันว่ามีเอาไว้สำหรับปกป้องอธิปไตยของประเทศนะคะแบบที่ทำอยู่ทุกวันนี้แล้วเมื่อสักครู่มีคนกล่าวหาว่าพรรคประชาชนเราเนี่ยมีการด้อยค่าทหารนะคะดิฉันขอยืนยันว่าตลอดสองปีที่ผ่านมาคนที่พูดถึงสวัสดิการทหารชั้นผู้น้อยคนที่อภิปรายถึงเรื่องการทุจริตในกองทัพคนที่พูดถึงเรื่องความโปร่งใสคนที่พูดถึงเรื่องทหารชั้นผู้น้อยถูกกระทำในกองทัพเนี่ย มีอยู่พรรคการเมืองเดียวค่ะคือพรรคประชาชน ที่ผ่านมานะคะเราพูดเรื่องสวัสดิการทหารชั้นผู้น้อยพูดเรื่องทหารผ่านสิทธิ์ถูกโกงถูกโกงโควต้าหวยถูกโกงสลากถูกโกงโควต้าสลากกินแบ่งรัฐบาลตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมามีเรื่องนี้เกิดขึ้นดิฉันตั้งคำถามนะคะเคยเห็นพรรคการเมืองไหนออกมาพูดเรื่องนี้บ้างไหมมีแค่พรรคประชาชนพรรคเดียวค่ะที่กล้าพูดถึงความเดือดร้อนที่กล้าพูดว่าพ่อแม่พี่น้องทหารชั้นผู้น้อยเนี่ยต้องถูกเกณฑ์มาทำอะไรพี่น้องทหารเกณฑ์นะคะแม้กระทั่งว่ารุ่นน้องของดิฉันเนี่ยถูกเกณฑ์ทหารไปก็ถูกนำไปนะคะไปตัดหญ้าไปซักกางเกงในให้เมียไปอยู่ในบ้านนายพลนะคะหรือแม้ว่าบางคนเนี่ยเก็บบัตรเอาไว้ไว้ให้อยู่บ้านแต่ว่าเงินเนี่ยวันนี้ดิฉันอยากจะฝากนะคะพ่อแม่พี่น้องชาวชลบุรีดิฉันเชื่อว่าแน่นอนว่ามีบางท่านที่ไม่ได้สนับสนุนพรรคประชาชนแต่ก็มีอีกหลายท่านที่สนับสนุนพรรคประชาชนนะคะรอบนี้ดิฉันกับเพื่อนทั้งสิบคนทั้งสิบเขตเราขอแรงนะคะพ่อแม่พี่น้องชาวชลบุรี รอบนี้สนับสนุนพรรคประชาชนค่ะเปลี่ยนชลบุรีรอบนี้ไปด้วยกันนะคะการจะเปลี่ยนประเทศนี้ให้กลายเป็นสีที่สดใสไม่ใช่สีเทาดิฉันคิดว่าจุดเริ่มต้นนะคะมีอยู่ไม่กี่จังหวัดและที่หนึ่งนะคะในจังหวัดหนึ่งนั้นหนึ่งในนั้นก็คือชลบุรีค่ะและดิฉันขอนะคะขอการสนับสนุนขอความไว้วางใจจากพ่อแม่พี่น้องชลบุรีที่ท่านรักในความรักในประชาธิปไตยรักในความถูกต้องรักในความเป็นธรรมแล้วก็ดิฉันเคารพนะคะคุณพี่ทุกคนทุกท่านที่มาตะโกนด่าดิฉันวันนี้ดิฉันต้องขอโทษจริงๆดิฉันไม่แน่ใจว่าทำอะไรให้คุณพี่ไม่พอใจแต่ว่าถ้าเอ่อไม่รักกันไม่ชอบกันไม่เป็นไรนะคะแต่ว่าการลงไม้ลงมือการเขวี้ยงปาข้าวของหรือว่าการเข้ามาทำร้ายร่างกายดิฉันก็คิดว่ามันไม่น่าจะใช่ทางออกที่ดีนะคะเราพูดกันด้วยเหตุผลถ้าคุณพี่อยากรู้ว่าทหารมีไว้ทำไมหรือคุณพี่อยากรู้ว่าพรรคประชาชนมีนโยบายอะไรเกี่ยวกับกองทัพเราพูดกันแบบมีสติแล้วก็นั่งคุยกันดีกว่าค่ะคุณพี่นะคะ
อย่างไรก็ตามค่ะล่าสุดนะคะทางด้านไอซ์รักชนกค่ะยังได้เล่านาทีปะทะเดือดกับคนชลบุรีเมื่อวานนี้เอาไว้ด้วยว่ามันมีเพจต่างๆเริ่มที่จะระดมพลมาเราก็รู้อยู่แล้วว่าเหตุการณ์นี้ต้องเกิดขึ้นแล้วจริงๆดิฉันก็ไม่ได้หลีกไม่ได้หลีกเลี่ยง ถ้าจะเจอก็พยายามที่จะโอเคเตรียมตัวตั้งสติเอาไว้แล้วอันนี้ก็คือขาออกที่เธอเนี่ยจะออกมาเจอกับเพื่อนๆค่ะเรียกว่ามาถ่ายรูปรวมต้องบอกว่าคุณป้าคนที่เข้ามาถึงเนื้อถึงตัวดิฉันเขาไม่ได้ทำพฤติกรรมแบบนี้ครั้งแรกถ้าท่านย้อนกลับไปดูน่าจะเป็นเวทีของ Workpoint Debate ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็เป็นคุณป้าท่านนี้ที่เข้ามาคุกคามคุณช่อแล้วก็เป็นคนกลุ่มนี้ในตอนที่คุณธนาธรขึ้นเวทีดีเบตที่เอาคนมาปิดล้อมและก็ไม่ให้คุณธนาธรออกจากเวทีดีเบตได้จนตำรวจจะต้องมาช่วยโดยไอซ์รักชนกนะคะก็ยังบอกด้วยว่าการที่จะบอกว่าภาพนี้เนี่ยคือภาพสะท้อนของคนชลบุรีขอบอกว่าไม่จริงเพราะว่าเมื่อวานมีประมาณ สามสี่ คนที่มาตะโกนแล้วก็ไม่ได้รับฟังเสียงของคนอื่นแต่ว่าคนที่อยู่รอบนอกตอนที่ดิฉันถามว่ากกต.ปปช.สตง.มีปัญหาท่านคิดว่าเราต้องแก้กลไกต้องแก้อันไหนทุกคนตอบเสียงดังลั่นมากว่ารัฐธรรมนูญมันก็เลยทำให้ดิฉันเข้าใจว่าอ๋อโอเคนี่จะไม่ใช่ภาพสะท้อนของคนชลบุรีคนชลบุรีที่เขาสนับสนุนพรรคประชาชนเขาอาจจะไม่ได้ใส่เสื้อสีส้มมาอาจจะไม่ได้เรียกว่าถือป้ายเชียร์เราแต่เขาก็มายืน support เราอยู่รอบๆเช่นเดียวกัน